คนวันอังคารค่ะในช่วง7วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะหยิบให้3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ ราชินีพระจันทร์ค่ะใบที่2ค่ะ9ดาบค่ะ ใบที่3ค่ะ2เหรียญค่ะ คนวันอังคารนะคะในช่วงเวลานี้นะคะ คุณจะมีเรื่องให้ หงุดหงิดได้ง่ายนะคะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงได้ง่ายนะคะบางคนนะคะ อาจจะ เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมดนะคะ ใครก็เข้าหน้าคุณไม่ติดก็เป็นไปได้นะคะ แต่ในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังอย่างมากในเรื่องของสุขภาพนะคะโดยเฉพาะสุขภาพในเกี่ยวกับ สายตานะคะหรือว่า ไมเกรนปวดศีรษะอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าช่วงเวลานี้เนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้สายตาเยอะหรือว่า มีเรื่องของไมเกรนเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลานี้นะคะ บางคนอาจจะมีความเครียดนะคะทำให้ ปวดศีรษะปวดหัวนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะรายจ่ายคุณอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะเป็นเหตุให้คุณอาจจะเจ็บป่วยได้ในเรื่องของความเครียดนะคะ แต่คุณก็ยังสามารถที่จะหารายได้นะคะมา หมุน เงินนะคะเพื่อที่จะโปะรายจ่ายของคุณได้ค่ะ แต่ก็ต้อง พยายามที่จะใช้ให้มัน น้อยลงสักนิดนึงนะคะเพื่อที่จะได้มีเงินเหลือเงินเก็บได้นะคะก็ขอให้คนวันอังคารทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ